มีเงินเยอะก็ได้โอกาสมากกว่า ขอออกมาแชร์ประสบการณ์ให้แฟนๆ ได้อ่านกันอีกครั้งสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่นุสบาปุณกัน เมื่อได้ส่งลูกชายคนเล็กน้องกันไปเรียนซัมเมอร์แบบนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศเพื่อสร้างความคุ้นเคย และหาความชอบความถนัดของตัวเองในการเลือกลงสาขาวิชาเรียนในอนาคต โดยนุสบาได้เขียนข้อความไว้ว่า เวลาผ่านไปจะขึ้นเกรด สิบเอ็ด แล้วถึงตาน้องกันมาฝึกใช้ชีวิต ลงเรียนซัมเมอร์แบบนักศึกษามหาวิทยาลัย เราได้รับเลือกให้ลงโปรแกรมซัมเมอร์ที่มหาวิทยาลัยบราวน์และคุ้นเคยตั้งแต่สมัยน้องปุณมาเรียน และมีโปรแกรมสำหรับ pre-college ให้เลือกแยกย่อยเยอะมากที่สุด เด็กๆ จะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรถนัดสาขาไหนได้เจอเพื่อนๆ จากประเทศต่างๆ ฝึกความรับผิดชอบกินอยู่ดูแลตัวเองก่อนที่จะเป็นเด็กมหาวิทยาลัยอย่างเต็มตัวในอีกสองปีข้างหน้า การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญก็จริงแต่สำคัญกว่าคือการนำไปใช้อย่างมีวุฒิภาวะทางปัญญาและอารมณ์ พ่อแม่ทำได้แค่วางหลักฐาน และแนะแนวตามกำลังความสามารถเราต้องให้เวลาประคับประคองในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป การเลี้ยงลูกกว่าจะโตจนสำเร็จการศึกษาไม่ง่ายเลยจริงไหมคะ จากนั้นก็ได้มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ไว้ สะท้อนให้เห็นถึงโอกาสทางการศึกษาคน พร้อมกว่าใช้เงินเยอะกว่าก็ได้โอกาสมากมายยินดีด้วยครับ ซึ่งต่อมานุสบาก็ไม่ได้ปล่อยไว้นานเจ้าตัวเลยได้มาตอบกลับทันที ก็อาจจะบางส่วน แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ถ้าถึงมีเงินมีสมองแต่ถ้าขี้เกียจไม่แข่งกับตัวเองมัวแต่นั่งเปรียบเทียบคนอื่นก็ไม่อาจก้าวไปข้างหน้าค่ะ